สวัสดีค่ะ เราก็มาต่อกันที่ข้อ ห้าสิบ ติดราคาขายสินค้าโดยคิดกำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะประกาศลดราคากี่เปอร์เซ็นต์จากราคาที่ติดไว้จึงจะเท่าทุน โอเค ถ้าเจออย่างนี้ใช่ไหม เราจะทำอย่างนี้ ให้ราคาทุน แทนเป็น x บาท อ่ะ เขาบอกว่าติดกำติดไว้ใช่ปะ ได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ากำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เวลาเราคิดกำไรใช่ไหม มันจะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย คูณกับราคาทุน ซึ่งราคาทุนของเราคือ x ถ้าคิดเป็นทศนิยมใช่ไหม มันจะได้เป็น หนึ่งจุดสองห้า x ก็คือเอา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หารกับ หนึ่งร้อย มันจะได้ หนึ่งจุดสองห้า x ถ้าสมมติว่าคนไหนงงว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มายังไง ให้มองว่าเปอร์เซ็นต์อะทั้งหมดอะเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม คำว่าได้กำไรเราควรเอาไปบวกหรือลบ ได้กำไรซื้อของมาแล้วได้กำไรก็ต้องเอาไปบวกเนาะ ได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม หนึ่งร้อยบวกยี่สิบห้า ก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอ้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยมันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย การที่เราทำเป็นเปอร์เซ็นต์อะเราให้ทำเป็นส่วนร้อย อย่างเช่นบอกว่า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันก็จะได้เป็น เจ็ดสิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย คือเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยเป็นส่วนร้อยไป โอเคนะ อืม แล้วโจทย์บอกว่า ถ้าจะประกาศลดราคาให้เท่ากับราคาทุน ลดราคาให้เท่าทุน ดังนั้นเราก็จะลดไป อันนี้คือกำไรใช่ไหม ก็เขียน หนึ่งจุดสองห้า x ลบทุนอันนี้ออก ปุ๊บ มันก็จะเหลือ อันเนี้ย ถ้ามันเป็นตัว x ใช่ไหม มันมีตัว x เหมือนกัน ตัว x เหมือนกัน ให้เอาเลขหน้าตัว x อะมาบวกลบตามเครื่องหมายได้เลย อันเนี้ยคือลบใช่ปะ ก็เหมือนแล้วก็อันเนี้ย ลบอันเนี้ย x ตัวเดียวไม่มีเลขอะไรข้างหน้า ให้เรารู้เลยว่ามันคือเลขหนึ่ง ก็คือมันคือ หนึ่ง x อะ แต่ว่าเราไม่เขียนไง มันคือ หนึ่ง x อย่างเงี้ยแหละ อืม ให้เอา หนึ่งจุดสองห้า ลบหนึ่ง มันจะได้ ศูนย์จุดสองห้า อืม ศูนย์จุดสองห้า อะไร ก็ต้องเป็น ศูนย์จุดสองห้า x เพราะว่ามันมี x อยู่ใช่ไหม ดังนั้นเขาก็จะลดเอา ศูนย์จุดสองห้า x ส่วนราคาที่ได้กำไรก็คือ หนึ่งจุดสองห้า x ทำเป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละคูณ หนึ่งร้อย อันนี้คือเครื่องหมายคูณนะ พี่ไม่อยากเขียนเครื่องหมายคูณเพราะว่าเดี๋ยวสับสนระหว่างตัว x กับเครื่องหมายคูณ เออ โอเค อันนี้คือคูณกัน พอคิดเลขออกมาปุ๊บใช่ไหม มันจะได้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยตอบข้ององู อ่ะ หาอันนี้มาใช่ไหม ก็ดูว่าต้องลดไปเท่าไหร่ ก็คือลดไป ศูนย์จุดสองห้า x ก็เอามาเขียน จากทั้งหมดก็คือราคาเดิมที่ต้องขายก็คือ อันนี้ ทำเป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละก็คูณหนึ่งร้อย อ่ะ จดนะ เดี๋ยวจะไปข้อต่อไป โอเค ไปข้อต่อไปแล้วนะ นายกฝากเงินไว้กับธนาคาร สี่หมื่น บาท ธนาคารให้ดอกเบี้ยร้อยละสิบบาท ร้อยละสิบต่อปี จะต้องถูกหักภาษีร้อยละสิบห้าของดอกเบี้ย เมื่อครบหนึ่งปีเขาจะได้เงินทั้งหมดกี่บาท อ่ะ ประโยคนี้ นายกฝากเงินกับธนาคารไว้ สี่หมื่น บาท เขาให้ดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แสดงว่าดอก ดอกเบี้ยปีหนึ่งเขาจะได้เท่าไหร่ใช่ไหม หนึ่งปี ได้ดอกเบี้ย เขาให้ดอกเบี้ยร้อยละสิบ ไอ้คำว่าร้อยละสิบอะ มันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบส่วนหนึ่งร้อย แล้วแปลงเปอร์เซ็นต์เป็นส่วนหนึ่งร้อย จะเป็น สิบ ส่วนหนึ่งร้อย คูณกับเงินที่เขาฝากไปเลยก็คือ สี่หมื่น แล้วก็ตัดเลข ศูนย์ ตัด ศูนย์ ศูนย์ ตัด ศูนย์ อันนี้ คิดเลขปุ๊บใช่ไหม เราจะได้เป็น สิบ คูณ สี่ร้อย ออกมาเป็น สี่พัน บาท ก็คือเราไปฝากเงินไว้ สี่หมื่น บาท แต่ว่าเงินของเราก็ยังอยู่ ทีเนี้ยเราจะได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมา สี่พัน บาท แต่ทีนี้เขาบอกว่ามันถูกหักภาษีร้อยละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของดอกเบี้ย เราก็มาเขียน ถูกหักภาษีใช่ไหม แบบนี้นะ หักภาษีร้อยละสิบห้า ไอ้คำว่าร้อยละสิบห้า มันคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย ไปคูณกับดอกเบี้ยที่ได้ ปึ๊บ ก็ตัดเลข ศูนย์ ตัด ศูนย์ ศูนย์ ตัด ศูนย์ สิบห้า คูณ สี่สิบ ก็ได้ หกร้อย บาท มันหมายความว่าตอนแรกอะจากที่เราควรจะได้ดอกเบี้ยทั้งหมดอะคือ สี่พัน บาทใช่ไหม เราโดนหักภาษีไป หกร้อย ดอกเบี้ยเราจะเหลือเท่าไหร่ เราก็จับมันมาลบกัน ดังนั้น ดอกเบี้ยเหลือ ก็ดอกเบี้ยที่ควรได้ตอนแรกคือ สี่พัน ใช่ปะ ลบกับ หกร้อย ที่โดนหัก มันจะได้เป็น สามพันสี่ร้อย แต่โจทย์อะไม่ได้อยากรู้ว่าเหลือดอกเบี้ยเท่าไหร่ โจทย์อยากรู้ว่าเงินทั้งหมดอะเท่าไหร่ ถ้าเขาจะถอนออกมา เราก็ต้องเอาเงินต้น เงินต้นก็คือเงินที่เขาไปฝากไว้ตอนแรกก็คือ สี่หมื่น บาท เอามาบวกกับดอกเบี้ยที่ได้สุทธิ ก็คือ สามพันสี่ร้อย บาท ข้อนี้ก็เลยตอบ ข้อกอไก่ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ก็คือจับสองอันเนี้ยบวกกันเลย นี่ อ่ะจดนะ เดี๋ยวจะไปข้อต่อไปแล้วนะ คือข้อ ห้าสิบสอง โอเค ปัจจุบันโฟกัสอะล้างจานด้วยวิธีรองน้ำใส่กะละมังครั้งละแปดลิตรใช่ปะ จำนวนสองครั้ง แต่ในอดีตอะเขาอะล้างจานโดยเปิดน้ำตลอดเวลาห้านาที ถ้าหนึ่งนาทีอะน้ำไหลออกเก้าลิตร เขาอยากรู้ว่าโฟกัสตอนเนี้ยประหยัดน้ำจากอดีตอะเท่าไหร่ แล้วก็มาหาก่อน คิดปัจจุบันก่อนก็ได้ ปัจจุบันคือสีเหลืองๆเนาะ ปัจจุบัน เขาลองใส่กะละมังครั้งละแปดลิตรใช่ไหม แต่เขาลองสองครั้ง แล้วก็จับแปดคูณสอง แสดงว่าตอนเนี้ยเขาใช้สิบหกลิตร ต่อไปไปดูอดีต ก็คืออดีตอะ ก็คือแบบเขาล้างจานห้านาทีใช่ไหม อ่ะเขียนห้านาที แต่เขาว่าหนึ่งนาทีอะน้ำมันจะไหลออกมาเก้าลิตร ก็ต้องเอาห้าคูณเก้า ห้าคูณเก้าเป็นสี่สิบห้าลิตร นั่นหมายความว่าเมื่อก่อนอะเขาล้างจานทีหนึ่งอะก็ใช้สี่สิบห้าลิตร แต่ตอนเนี้ยใช้แค่สิบหกลิตร อยากรู้ว่าใช้น้ำประหยัดลงเท่าไหร่ ก็จับเขาลบกันเลย ประหยัดน้ำ ไปเก้าสี่สิบห้า ลบสิบหก ข้อนี้ก็ตอบ ยี่สิบเก้า ลิตร อืม โอเค